สวัสดียามเช้าจากบ้านสวนยินดีจ้า พามาชมสวนหลังฝนตกนะคะ เมื่อคืนฝนตกแฮง บักแป้มเหลืออยู่หน่วยหนึ่ง นี่เป็นแปลงเพาะเมล็ดผักหวานนะคะ กำลังแตกออกแล้ว ผู้ใดอยากได้ก็ทักมานะคะ แต่มารับเองนะ หมาเห่าแต่เช้าๆนะ จักมันเห่าหยังเด้อ พี่นพลงมาเบิ่งแล้ว โอ้ มันเห่าอันนี้ มันเห่าปลา อันนั้นแม่นปลาบ่นั่นน่ะ โอ้ ด่างเห่าปลาบ่ลูก นี่ด่าง ว่าสินอนแซ่บๆนะ บักด่างก็เห่า จักมันเห่าหยังก็เลย
ตัวนึงอะแม่
สองตัว สองตัว <laughs> โอ้ เก่ง เก่ง ด่างเก่ง พ่อ เอาแม่ เอาแม่ พ่อ มันจะลงน้ำแล้ว โอ้ย เหมือน <laughs> เอาเลย เอาเลย
ตัวเล็ก
ตัวเล็กบ่ โอ้ ตัวนี้ตัวเล็ก เดี๋ยวมันไกลๆด้วย เก่ง เก่ง ด่างเก่ง เออ ปลาช่อนบ่ ปลาค่อเนาะ อ๋อ ปลาช่อนจ้าทุกคน โอ้ มีหน้า
มาจากสระนี่
เออ มันขึ้นมาสระเราเห็นไหม สระห้องน้ำ โอ้ น้ำเกือบเต็มแล้ว ระวังลื่นนะ โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ เออ เก่งเก่ง ปาด เทียบกับมือ บ่กล้าจับมันคืองู เอา <laughs> นบอยากเอาไปปล่อยได้นะเนาะ เบิ่งสีหน้า <laughs> นักด่างเก่งจังเลย
28 สองตัว
มาแน่งวดนี้ อาจจะเป็น 88 ก็ได้ค่ะ ไม่ก็ 28 <laughs> บอกหวยนะ ปลาเนาะ ปลาก็เป็น 8 สองตัวก็ 2 หรือไม่ก็เป็นปลาเบิ้ลก็คือ 88 เว้าไปแล้วค่อย <laughs> อยู่ไหนอีกด่าง ไปหา ไปหาอีกลูกไป เจออีกไหม โอ้ ด่างเนี่ยทุกใจย้อนเถอะวะ <laughs> โอ้ นี่ไง สระ มันขึ้นมาสระนี่ จากสระนี่บ่ฮึ
น่ามันขึ้นมาจากสระนี่
ป้า น้ำจะถึงขอบนี่แล้ว สิบ่ล้นทะลักออกมาใส่แปลงเพาะใหม่เฮาบ่ฮึ โอ้ อานุภาพตกแค่สองมื้อตกหนัก น้ำขึ้นอย่างรวดเร็ว เอ้ย พ่อเนาะ มันจะออกมา เพิ่นอยากได้ มีคนหนึ่งอยากปล่อยปลา คนหนึ่งอยากเอาปลานะคะ ตอนนี้กำลังต่อสู้กัน ระหว่างสองความเห็น <laughs> จะไปปล่อยสระใหญ่ว่าซั่น <laughs> เอาไว้ก็บ่มีผู้ใดเฮ็ดกินบ่มีไผกล้าฆ่ามันเนาะ โอเค เอาไปปล่อยก็ได้อะ ตอนนี้ก็เลยกำลังสิเอาปลาช่อนสองตัวนะคะ ไปปล่อยสระโอ้ <laughs> เอาไปปล่อยสระใหญ่
ฟังเสียงมันดังที่เฮาอีกมากเลย
ด่างเก่งแท้ด่าง เจอปลาสองตัว แต่มันไม่กัดปลาเนาะ ปกติถ้าเป็นหมูหันเนี่ยมันกัดเนาะ
กินเล่น
เออ มันจะอันคาบเลย โอ้ สระใหญ่กับน้ำเต็มคือกันจ้ะ ฝนก็ยังลงเม็ดอยู่นะคะ ช่วงนี้บ้านสวนฝนตก ตัวบอนสีเริ่มขึ้นเยอะแล้ว ตัวน้อยๆ ด่างลงน้ำก่อนหมู่ละ โอ้ เสียดายจังเลย เอาไปลูก ไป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  ด่างไม่ต้องเอามันนะ ปล่อยปลาไป โอ้ ด่างไม่ต้องไปทำมันนะลูก
กวาดขึ้นมา
ไปแล้ว มันหาบ่เห็นดอก <laughs> เห็นบ่ล่ะด่าง มันไปไสแล้ว อ๋อ ด่าง ด่างงงเว้ย <laughs> จะไปเอาปลาอยู่
หน้าจุ่ม
เออ ปล่อยมันไปเลย ให้มันออกลูกออกหลานอยู่ในสระใหญ่
งง
งงแล้วหาบ่เห็นแล้ว โอ้ น้ำลึกแล้ว ด่างอย่าลงไปลึกเลยเด้อ ปกติมันสิมาเล่นน้ำอยู่ตรงนี้แหละ นี่น้ำขึ้นสูงแล้ว
น้ำจะเจ้าบ่
เออ อย่ามาเช็ดน้ำใส่ข่อยเด้อ
ไป
ไป
กาแฟ
ปล่อยเสร็จแล้วก็เดินกลับบ้าน ปะด่างปะ โอ้ย มืดตื้อเลยบรรยากาศฝนตก